ก็สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้นะครับอยู่กับเรานะครับ ช่างบอมออโต้ทรัคนะครับ แต่ว่าไม่ใช่ช่างบอมเหมือนเดิมครับ ยังคงเป็นตากล้องนะครับ เพราะว่าวันนี้นะครับพี่บอมน่าจะไม่สบายนะครับ ผมก็เลยมารับหน้าที่แทนเหมือนเดิมนะครับ วันนี้เราจะมาอัปเดตงานลูกค้านะครับ เพราะว่าใกล้จะปีใหม่แล้ว เราจะต้องรีบส่งงานลูกค้านะครับ แล้วก็ยังมีรถที่เข้ามา อยู่ประจำนะครับ ไม่ว่าจะมาจากเหนือใต้อีสานนะครับภาคกลางมาหมดนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวเรามาดูนะครับ ว่าตอนนี้เนี่ย รถไปถึงไหนกันแล้วบ้างนะครับ แล้วก็ใครที่อยากมาเข้ามาร้านช่างบอมนะครับนี่ครับนี่มาจากทางถนนเส้นวิภาวดีนะครับ ถ้ามาจากทางกรุงเทพก็ตรงเข้ามาเลยครับ จะมีป้ายแมคโครป้ายแมคโครใหญ่ๆนะครับนู่นนะป้ายแมคโคร แล้วก็เลี้ยวซ้ายเข้ามาเลยนะครับ แล้วก็ย้อนย้อนกลับเข้ามานะครับอ่ะครับเดี๋ยวเรามาดูงานลูกค้ากันวันนี้นะครับ อันนี้รถพร้อมส่งนะครับ รถพร้อมส่ง คลิปที่แล้วนะครับ ที่ผมมารีวิวแล้วพูดถึงนะครับ ก็น่าจะส่งไปหลายคันแล้วนะฮะ อ่านี่ครับ อันนี้พร้อมส่งนะครับ เดี๋ยวก่อนจะส่งเราก็จะทำความสะอาดให้ลูกค้าอีกทีนึงนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับว่าเฮ้ยช่างบอมส่งแบบนี้หรือเปล่าส่งแบบ เอ่อยังไม่ทำความสะอาดหรือเปล่าไม่ต้องกลัวครับเดี๋ยวเราจะทำความสะอาดอย่างดีเหมือนเดิมนะครับคันนี้พร้อมส่งนะครับกำลังเตรียมส่งลูกค้านะครับ ส่วนคันนี้นะครับ เดี๋ยวจะมารีวิวรายละเอียดเดี๋ยวรอพี่บอมหายดีก่อน จากคลิปที่แล้วเหมือนว่าคันนี้ยังไม่เสร็จนะครับ แต่ว่าตอนนี้เสร็จแล้วนะฮะนี่สีดำดำด้านนะครับคันนี้สวยมากนะฮะ นี่คันนี้นะครับนี่ลูกค้าคันสีเขียวนะครับ คุณลูกค้าเอาไปชนมานะครับ ไปเคลมมาผ้าใบผ้าใบเคลมมา ซึ่งทำจากร้านเรานะครับคันสีเขียวคันนี้ค่อนข้างสวยเลยเป็นรถโดยสารนะครับใครที่อยาก รู้ว่ารถโดยสารใช้งบเท่าไหร่ราคาประมาณเท่าไหร่ครับสามารถเข้าไปดูได้ครับเรามีคลิปรถโดยสารนะครับ แล้วแต่ว่าลูกค้าจะกำหนดนะครับ ว่าจะต้องการแบบไหนนะฮะเนี่ย นี่ครับ ทำจากทางร้านเรานะครับนี่ ส่วนมากนะครับ Suzuki Carry หลายคันนะครับทำจากร้านเรานะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูงานที่กำลังทำอยู่ตอนนี้นะฮะก็มีเข้ามาใหม่ มีเข้ามาเรื่อยๆนะครับ มีเข้ามาเรื่อยๆมาครับเดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูนะฮะ อันนี้ครับคันนี้กำลังทำอยู่นะฮะนี่ครับรถภายในร้าน นี่กำลังทำอยู่ น่าจะกำลังยิงซิลิโคนนะครับคันนี้ เดี๋ยวยิงซิลิโคนเสร็จส่งทำสีอีกรอบหนึ่งนะครับ กว่าเราจะได้รถแต่ละคันนี้ก็ต้องใช้เวลานิดนึงนะฮะ ส่วนคันนี้นะครับ นี่คันสีเหลือง เหลืองอ้อยเลย รอบที่แล้วที่เราเห็นว่าจอดอยู่ข้างหน้านะครับ คือเป็นบางคันคือถ้าเสร็จแล้วเราจะโยกไปฝั่งนู้นนะครับ แต่บางคันที่ยังไม่เสร็จเราก็ยังเอาเข้ามาทำนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูครับ นี่ครับนี่ช่างกำลังทำอยู่นะครับ นี่พี่เขากำลังทำอยู่ อันนี้ป้ายลูกค้าส่งมาทำนะครับ จะทำให้สามารถแบบพับเก็บได้นะฮะนี่ครับป้ายลูกค้า ลูกค้าอยากได้แบบไหนลองทักเข้ามาคุยได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเพจหรือว่าเป็นไลน์หรือว่าจะเป็นเบอร์ติดต่อนะครับ สามารถเข้ามาคุยได้ครับ นี่ครับ นี่คันนี้กำลังเก็บงานนะครับ กำลังเก็บสี พี่คันนี้ทำอะไรอยู่ครับ
กำลังเก็บสีพร้อมส่งงานครับผม
อ่าครับนะครับกำลังเก็บสีพร้อมส่งงานนะครับ ซึ่งบอกว่าถ้าถามว่าใช้เวลาการทำนานไหมมันต้องบอกว่าขึ้นอยู่กับรายละเอียดการบรีฟของลูกค้าครับว่าลูกค้าชอบแบบไหน ถ้าสมมติมันทำหลายอย่างก็อาจจะใช้เวลานิดนึงนะฮะแต่ถ้าสมมติไม่นานเราก็จะเร่งให้นะฮะ นี่ครับ สวยๆเลยสวยๆเลย นี่ครับ หลังคามาใหม่ นี่ หลังคาโครงขึ้นหลังคาเหมือนเดิมนะครับอ้าวท้ายร้านมาอีกแล้ว เดี๋ยวพาไปดูห้อง ตรงท้ายร้านนะฮะ นี่ช่างเขากำลังทำงานอยู่นะฮะ นี่ครับ นี่ครับก็ยังเหมือนเดิมนะครับ ข้างหลังนะครับ ก็มีรถลูกค้าบางท่านนะครับ ที่เอามาทำเป็นปี ก็ยังยังไม่ได้มาเอารถนะครับ ก็ยังอยู่เหมือนเดิมครับ เราก็ยังคงเก็บไว้ให้นะครับ ถ้าผ่านมาเห็นคลิปนี้ก็อย่าลืมเอารถกันนะฮะ นี่ครับ อ่า นี่ไททัน ไททันคันนี้ค่อนข้างสวยนะฮะ ไททันคันนี้ สวยมากเลยครับ ผมบอกเลยคันนี้ นี่ เดี๋ยวคลิปตัวเต็มจะตามมานะครับ เดี๋ยวรอตากล้องตัดแป๊บนึงนะฮะ นี่ครับคันนี้ไททันคันนี้สวยนะครับ ที่ตอนแรกเราเห็นมันครั้งแรกว่าเหมือนว่าจะเป็นหลังคาโล่งๆนะครับ เนี่ยไงสวยปะ ครับ อย่างที่ผมบอกทุกคนนะครับ ว่าใครที่อยากสอบถาม เพราะว่าบางทีคือการที่เราพิมพ์มาหรือคอมเมนต์มาใน ทางเฟซเฟซบุ๊กหรือว่า YouTube หรือว่าทาง TikTok อะไรเงี้ยมันอาจจะไม่เห็นนะครับ มันอาจจะไม่รู้เรื่อง ผมแนะนำว่าให้ทักไลน์มาดีกว่าครับ ทักไลน์หรือว่าโทรมาเลยหรือทางที่ดีนะครับ ถ้าอยากเอาบีฟงานแบบละเอียด ให้เดินทางเข้ามาที่ร้านเรา เพราะว่าจะได้คุยกับช่างบอมโดยตรงเลย ลูกค้าอยากได้แบบไหน เอออยากได้พับตรงนั้นเปิดตรงนี้เออตรงนี้อยากได้เก็บของเยอะๆ หรือว่า เออจะเอาไปติดแผงโซลาร์เซลล์หรือว่าจะทำแคมปิ้งนะครับ ทุกคนไปสามารถเลือกดูคลิปได้นะครับ เราก็ทำคลิปไว้ต่างๆ มากมายนะครับ ลองไปเลือกหาดูชมนะครับ ว่าต้องการแบบไหน ก็แต่ละคันนะครับ ที่เรากำลังเดินดูอยู่นี่ เดี๋ยวจะมีรีวิวทุกคันแน่นอนนะครับ จะมีรีวิวทุกคัน ลูกค้าก็รอติดตามกันได้นะครับ อย่าลืมนะครับ เหมือนเดิมนะครับ ช่างบอมออโต้ทรัคนะฮะ ใครที่อยากเดินทางมานะครับ อยู่ไม่ไกลครับ อยู่ เอ่อแมคโครรังสิตนะครับ นี่ แมคโครรังสิตหาไม่ยากครับ หรือไม่ก็ search เพจ Facebook ถ้าใครกลัวมาหลงสามารถติดต่อมาได้นะครับ แล้วก็นี่นะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกด subscribe นะฮะ แล้วก็ฝากเพจช่างบอมออโต้ทรัคไว้ด้วยนะฮะ แล้วก็ทาง YouTube นะครับ รถขายของนะฮะ เช่นเดิมครับ วันนี้สำหรับตัวผมก็ลาไปก่อน ขอบคุณที่เข้ามารับฟังนะครับ อัปเดตงานของเราเพียงเท่านี้ครับ บ๊ายบาย ไปเจอกันครับ